อืม <laughs> มีอะไรจะบอก เราไปดูฮอนมาใช่ป่ะจาก Facebook ของพี่บีใช่ป่ะ คือเราชอบไปแอบดูจิ๊บ <laughs> จริงๆบอกว่า เรากลัวมากเลยอะสังคมที่มันจะเป็นแบบว่า เหมือนกับว่าฮอนอะมันจะแบบ ทางที่แบบมีเด็กรัฐบาลเล่นเยอะมาก แต่ แปลกมากมันประหยัดเปล่าฮอนอะ มันไม่มีเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยแต่ฉันว่าฮอนน่ะตัวเปลืองเลยนะถ้าฉันเล่นฮอนอะ มันเหมือนมันได้พูดอะเมื่อไหร่ที่พูดใช่ป่ะ มันอาจจะดีขึ้นนะถ้าพูดอะหรอ ไม่รู้ว่ะ ถ้า แต่ในเกมมันก็มีอะมันก็หลากหลายสังคมอะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะเกมแบบเนี้ยเพราะว่า มันค่าของเงินอะมันสูงมาก ค่าของเงินมันสูงมากจะเป็นแบบ ก็ที่หลังเดอะมอลล์จะมีไส้กรอกแบบว่าที่เป็นรถเข็นใช่ป่ะคนเขาจะทอดให้กินร้านนี้จะใส่ตู้กระจกมาขายไม้ละ5ไม้ละ10ไงนะ อยากกินไงแต่เขาจะมาตอนช่วงมืดๆหน่อย จะเดินไปกิน เบื่อ ไม่มีอะไรหรอก น้าเขาเศร้าอยู่แล้วน้าเขาไม่เข้าใจ <laughs> บางทีเราก็ไม่อยากลงไปล้างชามบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าเราทรมานบ้างอะไรบ้างนะ เข้าใจปะ เบื่อ เราไม่อยากลงไปล้างชามอะ <laughs> แกจะกินไส้กรอกฉันปะล่ะฉันมีปลากระป๋องอันนึง ไม่อยากกินอะไรหรอกธรรมดา หมายถึงว่า อยากกินเฉพาะอย่างแบบว่าอยากกินพวกซาลาเปาหมั่นโถแกงจืด แบบกินกับข้าวแบบทั่วไปอะถุงแล้วแบบเหมือนคนทั่วไปเขาแดกชอบแบบนั้นนะ แต่ทีเนี้ยคือพอเวลาดึกๆมืดๆใช่ปะ บางร้านมันก็ไม่น่ากินนะคือมันนาก็ไม่ชอบกินนาก็แบบมันไม่สะอาดใช่ปะไม่มันใช้ของแบบไม่รู้อะไม่รู้จะพูดไงมันแบบว่ากินมาตั้งแต่เกิดอะเหมือนเราอัพมาว่าสมัยก่อนกินแกงถุงละ20ใช่ป่ะ แบบพอเรามีเงินขึ้นมามากหน่อยเราก็อยากกินถุงละ100บ้างนะหรือว่า200บ้าง ใช่ปะ ไปถามในหลวงภูมิพล เมื่อไหร่ฉันจะได้ตังค์ ฉันไม่ชอบนอนอยู่บ้านเลยอะ ไม่รู้ดิแบบว่า ไม่รู้อะไม่ชอบนอนเหมือนกับว่าชอบนอนอยู่บ้านแต่ชอบทำงานเหมือนกับว่าเราแหมเรียนมาขนาดนี้ใช่ป่ะเราไปนั่งออฟฟิศมันก็ได้เดือนหนึ่ง 7-8 พันแล้วมั้ง ว่าปะหมายถึงว่านั่งออฟฟิศแค่เช็คสต็อกของอะ โอ้เข้าใจป่ะฉันไม่ได้ว่าอะไรชยันสักหน่อยนึงอะ ไม่รู้พี่บีเป็นอะไร <laughs> <laughs> ไม่รู้เป็นไรเขา